Monster Paradise ตอนที่หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ความน่ากลัวของปีศาจตัวตลก เจ็ดร้อยปีก่อน ในช่วงยุคใหม่ ผู้หลุดพ้นคนหนึ่งได้กล่าวเอาไว้ว่า จงอย่าประมาทมอนสเตอร์ที่ไม่รู้จัก โดยเฉพาะมอนสเตอร์ระดับหลุดพ้นที่ไม่รู้จัก ในวันนี้ไม่ต้องสงสัยเลยว่าสิ่งที่เขาได้กล่าวนั้นเป็นจริงแล้ว ไม่มีใครรู้ถึงความสามารถที่แท้จริงของปีศาจตัวตลก นี่ทำให้เจ้าเฉียนหนึ่งในผู้หลุดพ้นกลายเป็นหุ่นเชิดของมัน ทุกคนรวมถึงจูเหนียนล้วนไม่คาดคิดว่าเจ้าเฉียนจะตกอยู่ภายใต้การควบคุมของปีศาจตัวตลก จูเหนียนสังเกตมันเพราะท่าทีที่ผิดปกติของเจ้าเชียน เมื่อเจ้าเชียนกำลังจะโจมตีใส่จูเหนียน เขาก็ยกหอกขึ้นและสะบัดหอกเพื่อป้องกันการโจมตี อย่างไรก็ตาม การโจมตีของเจ้าเฉียนก็ทำให้จูเหนียนต้องล่าถอยไปกว่า สามสิบ เมตร โอ้ สาวน้อยคนนี้เก่งในการต่อสู้ระยะประชิดนี่เอง ข้ารักมัน <laughs> ฮิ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  เจ้าเฉียนกล่าวบางสิ่งแปลกๆออกมา เจ้าเฉียน สู้มันสิ ไล่มันออกจากร่างเธอ อย่าถูกควบคุมโดยมัน จูเหนียนตะคอกใส่เจ้าเฉียน ไร้ประโยชน์ ตราบเท่าที่ข้าสวมหน้ากากอยู่ เธอจะไม่มีทางกำจัดข้าออกไปได้ ฮิฮิฮิ ปีศาจตัวตลกแสยะยิ้มและกล่าว จูเหนียนก้าวไปในอากาศหนึ่งก้าวและกระโจนใส่ปีศาจตัวตลก ปีศาจตัวตลกเปลี่ยนหน้ามันเป็นหน้าของเจ้าเฉียนทันที และยิ้มให้จูเหนียนโดยไม่เคลื่อนไหว อึดใจต่อมาเจ้าเฉียนก็ไหววูบผ่านอากาศ และปรากฏตรงหน้าจูเหนียนขัดขวางเส้นทางเขา จูเหนียนต้องการเลี่ยงเธอไป แต่เขาก็ถูกเธอโจมตีอย่างต่อเนื่อง เขาไม่ต้องการทำร้ายเธอ ดังนั้นเขาจึงเอาแต่หลบการโจมตีของเธออย่างอดทน ในทางกลับกันเซี่ยหยูและเหลียงซ่งก็กำลังตึงมืออยู่เช่นกัน ยักษ์ลาวาได้กระหน่ำโจมตีใส่เซี่ยหยูโดยไม่หยุด ราวกับว่ามันไม่กลัวการโจมตีทุกชนิด เมื่อเซี่ยหยูแทงร่างมันด้วยดาบยาวระดับสมบัติ แต่เขากลับรู้สึกว่ากำลังแทงใส่เกราะระดับสมบัติหรือสูงกว่านั้น อย่างไรก็ตาม ยักษ์ลาวานั่นมีพละกำลังที่น่ากลัวอย่างมาก เซี่ยหยูทำได้เพียงปัดป้องการโจมตีของมันเท่านั้น อีกด้านหนึ่ง เหลียงซ่งเองก็กำลังพัวพันกับอสูรดาบสี่ปีก ความเร็วของการโจมตีอสูรดาบสี่ปีกน่ากลัวมาก ความคมของแขนทั้งหกเทียบได้กับดาบระดับสมบัติ มันสามารถตัดผ่านร่างทุกคนที่ไม่ระมัดระวังได้โดยง่าย เหลียงซ่งไม่สามารถตามความเร็วของมันได้เลย เขาเพียงพยายามที่จะหลบการโจมตีขณะที่รอยแผลบนร่างของเขาค่อยๆเพิ่มขึ้น หลินฮวงก็รู้สึกวิตกเมื่อเห็นว่าฝ่ายมนุษย์ไม่อาจโต้ตอบกลับได้เลย บนพื้นดินเจ้าหน้าที่จากอีกาม่วงและกลุ่มคนอื่นๆก็กำลังต่อสู้กับฝูงมอนสเตอร์อยู่ หากมันยังเป็นเช่นนี้ต่อไป เมืองต้าซีจะล่มสลาย เฮ้ ทำให้เธอสงบลงก่อน หยุดหลบการโจมตีเธอได้แล้ว เซี่ยหยูเห็นว่าจูเหนียนไม่ได้ตอบโต้เจ้าเฉียนเลย เขาจึงตะคอกใส่จูเหนียน เพราะเขาไม่อาจทนเห็นได้อีกต่อไป จูเหนียนขมวดคิ้ว เขารู้ดีว่าสิ่งที่เซี่ยอยู่พูดนั้นถูกต้อง หากเขาไม่สามารถกำจัดเจ้าเชี่ยนออกไปได้ การต่อสู้นี้จะกลายเป็นสี่ต่อหนึ่งเมื่อทั้งคู่ถูกสังหาร โดยไม่คำนึงถึงความสามารถเขา มันจะเป็นการยากที่จะเอาตัวรอด เจ้าเฉียน อภัยให้ฉันด้วย จูเหนียนตัดสินใจที่จะไม่หลบการโจมตีของเธออีก เขาชี้หอกสีทองของเขาไปที่เจ้าเฉียน เจ้าเฉียนกระโดดไปทางจูเหนียนอีกครั้ง จูเหนียนก้าวไปข้างหน้าหนึ่งก้าว ราวกับว่าโลกทั้งใบอยู่ภายใต้การควบคุมของเขา เขาวิ่งข้ามผ่านเจ้าเฉียนไปในพริบตา พร้อมกับหอกของเขาที่แทงทะลุผ่านทรวงอกของเธอ ร่างของเจ้าเฉียนอ่อนยวบลง จูเหนียนรีบคว้าร่างของเธอเอาไว้ในอ้อมแขนทันที ในขณะนั้นเอง เจ้าเฉียนไม่ได้สนใจว่าเธอจะมีบาดแผล และโจมตีไปที่หน้าอกของจูเหนียน จูเหนียนขมวดคิ้ว เขาดึงหอกของเขาออกมา และตัดแขนทั้งสองข้างของเธอ จากนั้นเจ้าเหนียนก็ค่อยๆฟื้นคืนสติของเธอ เธอมองดูจูเหนียนที่กำลังโอบกอดเธอ เธอหลั่งน้ำตาออกมาและกระซิบ ฉันขอโทษ ไม่เป็นไร มันไม่ใช่ความผิดของเธอ จูเหนียนลูบไหล่เธอและวางเธอลงกับพื้นอย่างเบามือ พักซะหน่อยเถอะ เจ้าช่างโหดร้ายต่อผู้หญิงเสียจริง มันเจ็บไหมที่ต้องทำร้ายเธอ เขาได้ยินเสียงของปีศาจตัวตลกอีกครั้ง หน้ากากของเจ้าเชี่ยนหายไป และมันก็กลับเป็นรูปลักษณ์เดิม ฉันไม่เคยรู้สึกโกรธเท่านี้มาก่อน แกจะต้องแบกรับอารมณ์ของฉัน จูเหนียนหันหลังไปเผชิญหน้ากับตัวตลก และยกหอกขึ้นอีกครั้ง เขายกหอกขึ้นชี้ปีศาจตัวตลกที่กำลังลอยอยู่กลางอากาศ อู้ ข้ากลัวจังเลย <laughs> หน้ากากปรากฏขึ้นในมือของมันอีกครั้ง ใครจะเป็นรายต่อไปดีนะ แนะนำข้าหน่อยสิ ฉันขอแนะนำให้แกไปตายซะ หอกของจูเนียนพุ่งผ่านอากาศ และร่างของเขาก็หายไปปรากฏตรงหน้าตัวตลกในชั่วพริบตา จูเนียนแทงหอกที่คล้ายกับมังกรใส่หน้าของมัน เจ้าช่างหยาบคายยิ่งนัก ร่างของมันเริ่มจางหายไปในอากาศ ทำให้มันดูคล้ายกับภาพลวงตาหรือเงา แม้กระทั่งเสียงของมันยังดูเลือนลาง จูเหนียนตกตะลึงและใบหน้าเขาก็เปลี่ยนไป เมื่อเขาล้มเหลวในการฆ่าปีศาจตัวตลก ในไม่ช้าเสียงก็ดังมาจากด้านหลังเขา เดาซี่ว่าข้าแปลงเป็นใคร จูเหนียนไม่หันหน้าไปมอง แต่สะบัดหอกไปด้านหลังแทน แต่ทว่าเขาก็พลาดมัน อึดใจต่อมาเงาก็พุ่งทะยานมาหาเขา เขาได้ทำผิดพลาดและหลบเงานั่น เขามองดูและตระหนักว่านั่นคือเหลียงซ่งที่สวมชุดจอมยุทธ นี่เป็นคำถามสองตัวเลือก เจ้าชอบลูกน้องผู้ชาย หรือผู้หญิงล่ะ <laughs> เห็นได้ชัดว่ามันเป็นปีศาจตัวตลกที่พูดเช่นนั้น แกทำได้แค่นี้หรือยังไง แกไม่กล้าที่จะต่อสู้กับฉัน และเอาแต่พึ่งพาลูกเล่นสกปรกเช่นนี้ จูเหนียนคำราม เมื่อเขามองไปรอบๆ เขากลับไม่พบร่องรอยของมันเลย ฮิฮิฮิ เจ้าไม่อาจลากข้าออกไปได้หรอก มันได้ผลกับมนุษย์ที่สติปัญญาต่ำเฉกเช่นเจ้าเท่านั้นแหละ มันไม่ได้ผลกับข้า บางทีข้าอาจจะมอบโอกาสให้เจ้าได้ต่อสู้กับข้าหากอารมณ์ข้าดี จากนั้นตัวตลกก็ปรากฏตัวขึ้น มันยืนอยู่ด้านหลังเหลียงซ่ง มันดูเหมือนกับเหลียงซ่งมาก หากแกต้องการจะเล่นเกม งั้นก็ได้ จูเหนียนตะโกนด้วยน้ำเสียงลึก เขาพุ่งพรวดไปข้างหน้าอีกครั้ง ครั้งนี้เขากำลังวิ่งไปทางเหลียงซ่ง หากกระสุนถูกยิงจากปืนในมือเหลียงซ่ง แต่ทว่าไม่มีกระสุนนัดใดที่สามารถแตะเนื้อต้องตัวจูเหนียนได้เลย จากนั้นเขาก็โยนหอกเขา และมันก็ทะลวงผ่านทรวงอกของเหลียงซ่ง แต่เมื่อเขากำลังจะทะลวงผ่านร่างกายของเหลียงซ่ง หอกสีทองก็เปลี่ยนทิศทาง และบินไปทางหลังหัวของตัวตลก เพียงเมื่อเขาคิดที่จะฆ่าปีศาจตัวตลก เขาก็สามารถสัมผัสได้ถึงคลื่นพลังแปลกๆที่ออกมาจากร่างมัน เขารีบหยุดการโจมตีทันที ช่างไร้ประโยชน์เสียจริง อีกเพียงสามเซนติเมตร และลูกน้องของเจ้าก็จะระเบิดเป็นชิ้น โดยไม่คาดคิด พวกเขาได้สลับตำแหน่งกัน คนที่ยืนอยู่ที่นั่นคือตัวตลก และตำแหน่งที่ปีศาจตัวตลกได้ยืนอยู่ก่อนหน้านั้น ตอนนี้มันคือเหลียงซ่ง จูเหนียนล่อปาดเหงื่อเย็นเพราะเขาเกือบจะบดขยี้หัวของเหลียงซ่งเป็นชิ้นๆ ฮิฮิฮิ ข้าเคยพูดเช่นนี้ก่อนหน้า จงเล่นตามกฎและสิ่งต่างๆ จะไม่เกิดขึ้น แน่นอน หากเจ้าเพลิดเพลินไปกับมัน ข้าก็ไม่คิดที่จะเล่นเกมนี้กับเจ้า ปีศาจตัวตลกดูเหมือนจะเป็นฝ่ายควบคุมกระดาน เมื่อจูเหนียนจ้องมองตัวตลกด้วยความหวาดกลัว ผลการต่อสู้ของเพื่อนร่วมรบอีกคนก็เป็นที่ชัดเจนแล้ว เมื่อถูกลุมโดยยักษ์ลาวาและอสูรดาบสี่ปีก เซี่ยหยูก็ไม่อาจทนได้ไหว สมบัติป้องกันของเขาแตกสลาย สมองของเขาถูกหั่นครึ่งโดยอสูรดาบสี่ปีก ขณะที่ร่างของเขาถูกบดขยี้เป็นเนื้อบด จากนั้นอสูรดาบสี่ปีกก็โยนเนื้อบดของเขาเข้าไปในปาก เหลียงซ่งได้สูญเสียความสามารถในการต่อสู้ไป และจูเหนียนก็กำลังเผชิญหน้ากับสถานการณ์ที่ยากลำบาก จากการต่อสู้สี่ต่อสามได้กลายมาเป็นหนึ่งต่อสามแล้ว Monster Paradise ตอนที่หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ความโกรธของจูเหนียน มอนเตอร์ระดับหลุดพ้นมักจะผ่านการกลายพันธุ์ครั้งเดียว และหลังจากเปลี่ยนแปลง สติปัญญาของพวกมันจะไปไกลเกินกว่ามนุษย์ แน่นอน มีข้อยกเว้นบางประการ มันมีมอนเตอร์ระดับหลุดพ้นที่ไม่เคยผ่านการกลายพันธุ์มาก่อน และมอนเตอร์เหล่านั้นจะมีความสามารถการต่อสู้ที่ปกติอย่างไม่น่าเชื่อ และก็ยังมีพวกมันบางตัวที่ผ่านการกลายพันธุ์สองหรือสามครั้ง มอนสเตอร์เหล่านี้จะน่ากลัวอย่างมาก นอกจากจะมีความสามารถเทียบได้กับอัจฉริยะของมนุษย์แล้ว พวกมันยังวิวัฒนาการจนมีสติปัญญาที่สูงส่งอีกด้วย ในระหว่างการต่อสู้ จูเหนียนสามารถยืนยันได้ว่าปีศาจตัวตลกจะต้องผ่านการกลายพันธุ์มาอย่างน้อยสองครั้ง ตั้งแต่เริ่มมันก็ควบคุมกระดานนี้จนสมบูรณ์ บังคับให้ทุกคนต้องเล่นตามเกมของมัน จูเหนียนกำลังเผชิญสถานการณ์ที่ยากลำบาก ไม่เพียงแต่มันจะเป็นหนึ่งต่อสาม ฝ่ายตรงข้ามยังมีเหลียงซ่งเป็นตัวประกันอีกด้วย บอกกฎของแกมา จูเหนียนสังเกตเห็นสถานการณ์ และสะกดข่มตัวเองลง เขารู้ดีว่าเขากำลังเสียเปรียบ และจะต้องหาวิธีเพื่อชิงความได้เปรียบมา ฮิฮิฮิ ระดับเพลิงสวรรค์ มันยากที่จะหาอาหารรสเลิศกว่าเจ้า ข้าจะให้โอกาสเจ้า หากเจ้าสามารถเอาชนะมอนสเตอร์ทั้งสองตนนี้ได้ ข้าจะให้โอกาสเจ้าได้สู้กับข้า แต่หากเจ้าแพ้ ไม่เพียงแต่ข้าจะฆ่าลูกน้องเจ้า แต่ทุกคนในเมืองนี้จะต้องตาย เสียงของปีศาจตัวตลกดังสะท้อนในอากาศ ทุกคนสามารถได้ยินมันอย่างชัดเจน รวมทั้งคนในเมือง ทุกคนหันมามองจูเหนียน พวกเขาต่างก็หวังที่จะให้จูเหนียนสามารถพลิกสถานการณ์ได้ จูเหนียนมองอย่างเครียดแค้นและพยักหน้า ได้ ฉันตกลง ฮิฮิฮิ ดีมาก เริ่มเกมได้ ตัวตลกประกาศอย่างมีความสุข ในเวลาเดียวกันกับที่เขาพูดจบ ยักษ์ลาวาและอสูรดาบสี่ปีกก็วิ่งมาทางจูเหนียน ความเร็วของอสูรดาบสี่ปีกเร็วมาก ในชั่วพริบตามันก็มาปรากฏตรงหน้าจูเหนียน แขนและปีกทั้งหกของมันพุ่งมาทางจูเหนียนด้วยความเร็วที่น่าสะพรึง และพวกมันก็อยู่ในรูปร่างของดาบแหลมคม มันคล้ายกับปรมาจารย์ดาบหกคนกำลังรุมโจมตีเขาด้วยดาบระดับสมบัติ ลำแสงสีดำหกสายปรากฏขึ้น และพุ่งทะยานด้วยความเร็วส่งผลให้อากาศแตกร้าว จูเหนียนยังคงสงบนิ่ง จากนั้นเขาก็ขยับมือขึ้นเล็กน้อย และหอกสีทองในมือเขาก็กลายเป็นสายฟ้าที่ปะทะกับลำแสงหกสาย มีเพียงเสียงของโลหะที่กระทบกันเท่านั้นที่สามารถได้ยิน ด้วยการคำรามเสียงดัง จู่ๆสายฟ้าสีทองก็เปลี่ยนเป็นเงาของแส้ที่ฟาดใส่ท้องฟ้า เอวของอสูรดาบสี่ปีก ร่างของมันถูกซัดกระเด็น และรอยแตกก็ปรากฏทั่วเกาะแข็งของมัน อึดใจต่อมา ยักษ์ลาวาก็ได้โจมตีใส่ร่างของจูเหนียนจากด้านซ้าย การโจมตีมาพร้อมกับพละกำลังอันมหาศาล และความร้อนสูงจนน่ากลัว จูเหนียนผู้ที่ลอยอยู่กลางอากาศรีบตวัดหอกขึ้นทันที เขาไม่ได้ล่าถอยและป้องกันการโจมตี หอกได้กลายเป็นมังกรสายฟ้าสีทองทะยานใส่ยักษ์ลาวา ปึ้ง เกิดเสียงดังราวกับระเบิด พื้นเริ่มสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง จูเหนียนดูราวกับมดต่อหน้ายักษ์ลาวา อย่างไรก็ตามร่างที่ราวกับมดของเขายังคงหยุดนิ่ง เขายืนนิ่งอยู่กลางอากาศราวกับฝังรากแน่นลึก หลังจากนั้นไม่นานบางสิ่งที่น่าตกใจก็บังเกิดขึ้น รอยแตกที่ราวกับใยแมงมุมเริ่มปรากฏบนแขนขวาของยักษ์ลาวาที่ถูกหอกฟาดเข้าใส่ ยักษ์ลาวามักจะภูมิใจในพละกำลังและพลังป้องกันของมัน ดังนั้นมันจึงคำรามด้วยความโกรธ เปลวไฟสีแดงพวยพุ่งออกจากดวงตาและปากมัน ลาวาสีแดงเริ่มไหลออกจากร่างมัน และดูราวกับรอยสักที่วิ่งเลื้อยไปทั่วร่าง และท้ายที่สุดก็ปกคลุมทั่วร่างมัน จูเหนียนรู้ว่ายักษ์ลาวาได้คลั่งแล้ว พลัง ความเร็ว และการป้องกันของยักษ์ลาวาจะทวีคูณขึ้นเป็นสองเท่าตัว โฮ หลังจากเสียงหลังจากเสียงคำรามที่ดังสนั่น มันก็พุ่งเข้าใส่จูเหนียนอีกครั้ง ต่อให้แกจะคลั่งมันก็ไร้ประโยชน์ มีช่องว่างขนาดใหญ่ระหว่างทักษะต่อสู้ของเรา จูเหนียนกล่าวอย่างเย็นชา เขาไม่ได้กลัวยักษ์ลาวาแม้แต่น้อย จากนั้นเขาก็ยกหอกขึ้นอีกครั้ง อย่างไรก็ตาม เขาไม่ได้โจมตีเช่นก่อนหน้า ในไม่ช้าการโจมตีของยักษ์ลาวาก็โดนหอกเขา แต่กลับไม่มีเสียงดัง มันเป็นเพียงการโจมตีที่เรียบง่าย และแขนของยักษ์ลาวาก็ได้ปะทะกับหอกเขา อย่างไรก็ตาม ร่างของยักษ์ลาวากลับแข็งทื่อ และแขนของมันก็เริ่มบิดเบี้ยวทันทีที่ปะทะเข้ากับหอก ภายในเวลาอันสั้น แขนที่บิดเบี้ยวของมันก็ถึงจุดสูงสุด และแขนของมันก็แตกหัก มันเงียบ ไม่มีเสียง และแขนขวาของมันก็บิดเบี้ยวราวกับกองหินบด ยักษ์ลาวาคำรามด้วยความเกรี้ยวกราด เมื่อมันโจมตีอีกครั้งด้วยแขนซ้าย หอกในมือจูเหนียนก็เปลี่ยนเป็นแส้สีทอง และตวัดใส่แขนซ้ายมัน ภายในไม่กี่วินาทีต่อมา จูเหนียนก็ตัดแขนซ้ายของมัน ทำให้มันรีบพุ่งหนี ในขณะนั้นเอง จูเหนียนก็คว้าหอกเขาและจับตรงด้ามหอก เขาเล็งไปที่หัวของยักษ์ลาวา และหอกสีทองก็พุ่งออกไปราวกับลูกศรที่ยิงออกจากคันศร เมื่อยักษ์ลาวากำลังคิดที่จะหลบการโจมตีด้วยแขนที่หักของมัน หอกก็พุ่งทะยานด้วยความเร็วที่มากกว่าเดิม มันราวกับอสนีบาตที่พุ่งผ่านตาซ้าย และทะลวงหลังหัวมัน ยักษ์ลาวาร้องคร่ำครวญด้วยความเจ็บปวด ลาวาและเปลวไฟในร่างมันค่อยๆไหลออกมา ท้ายที่สุดมันก็กลายเป็นกองหินที่กระจัดกระจายอยู่ทั่วพื้น จากนั้นอสูรดาบสี่ปีกที่เงียบไปนานก็ปรากฏตัวด้านหลังจูเหนียน ลำแสงหกสายจากดาบหกเล่มได้ตวัดไปยังจุดสำคัญทั้งหกของจูเหนียน อย่างไรก็ตาม อึดใจต่อมา หอกสีทองก็ทะลวงผ่านหัวของอสูรดาบสี่ปีกจากด้านบน และหอกครึ่งหนึ่งก็ทะลุผ่านกรามด้านล่างของมันออกมา ฉันกำลังรอแกอยู่พอดี จูเหนียนแสยะยิ้มและบิดหอก พลังมหาศาลได้ปลดปล่อยออกจากหอก และหัวของมันก็เริ่มระเบิดในทันที เลือดสาดกระจายไปทั่วพื้นที่ จากนั้นลำแสงที่เกือบจะถึงตัวจูเหนียนก็มืดสลัวลง หลังจากที่ฆ่ามอนสเตอร์ระดับหลุดพ้นทั้งสองตัวไป จูเนียนก็เก็บหอกเขาและมองปีศาจตัวตลก มันถึงเวลาที่แกต้องทำตามสัญญาแล้ว